บางทีก็ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัย ผมเองก็เดินถ่ายไปในห้อยก็เข้าต่อไปอะไรเงี้ยมันเป็นตลาดแบบ จบในวันอ่ะเนาะมันก็คงจะเนี่ยฮะอยู่เงี้ยผู้หนุ่ม หาผู้หนุ่มสเปคนี้ไซส์นี้ต้องเป็นพี่หวาดบ้านเกียรติ เลี้ยงวัวอยู่ไซส์เดียวเลยท่านสเปคเดียวด้วยเนี่ย วัวลูกผสมหนุ่ม วัวสเปคหนุ่มสูงประมาณ1.35 เมตรคู่นี้ อ๋อวัวลูกผสมหล่อๆ2ตัว ไม่ถึงอะไม่ถึง35ทุกท่าน1.30 เมตร งามไหมงามอายุดีฮะวัวไซส์ขุน เดี๋ยวจะลองถามราคาพร้อมกันเนาะ พี่สวัสดิ์คู่แบบนี้เท่าไหร่พี่ 45,000 บาท ตัวนี้มันใหญ่ ตัวนี้นะ1.35 เมตรได้ตัวนี้แต่ตัวนี้จะเล็กกว่าบางกว่า 45,000 บาท 45,000 บาท โอ้ยนายห้อยเข้าต่อหันหลังเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูคู่โน้นคู่โน้นก็เจ้าของเดียวกันจอดไกลนิดหนึ่ง ว้าวลงจากรถอย่างเท่ เอานี่ คู่นี้นะบาง เจ้าของเดียวกันเนี่ยพี่บาทท่านเนี้ย อุ้ยหล่อฮะ ตัวนี้หล่อ น่าจะเป็นบัวไซส์กลางเล็กนะครับเนี่ยนะ มาคู่กัน เอาเดี๋ยวเดินตาม ดูตั้งแต่กระโดดลงรถยันกันนั่งไปผูกแล้วไปถามราคากันเลย อีตัวนี้หล่อครับ อุ้ย1.25 เมตร 25เอา เนี่ยคู่นี้ ตัวนั้นหน้าออกไทยนิดหนึ่งนี่คู่นี้นะ เดี๋ยวถามราคาพร้อมกัน พี่ว่าคู่น้ำตาลเท่าไหร่พี่ คู่ 37,000 บาท 37,000 บาทพี่บาทบอกต่อได้เยอะเอาคู่ที่37คู่นั้น45นะครับแม่ไทยกันยาวๆให้ทุกท่านดูกันสบายใจเซตนี้ พี่วอนบ้านอยู่ น้อยๆนี่เท่าไหร่พี่น้อยๆแบบนี้ 4,000 บาทเอา วันนี้ในห้อยก็คงจะต้องจัด มารอรับเทศกาลปีใหม่นะครับแล้วก็เห็นลูกค้าในช่วงเช้านี่ เป็นลูกค้าชาวบ้านที่มาเตรียมวัวสำหรับงานปีใหม่แล้วเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ แบบนี้จะสักเท่าไหร่นี่ครับนี่เอาละหนุ่มสาวไทย ลงมาครับ นี่ประมาณนี้ประมาณสัก1.10 เมตร เอา
อันนู้นมีในนะพี่ต้อม 9,500
แบบนี้เท่าไหร่พี่ แบบนี้ ตัวละ 7,500 บาทอุ้ยเล่มั่นตัวนี้แจ่มนะครับ เลือดกำลังน่าเลี้ยง 7,500 บาท สูง1.10 เมตรตัวนี้เป็นแม่สาวไทยก็ 7,500 บาทเหมือนกัน ตัวนั้น 4,000 4,000 7,500 7,500 นั่นน่ะ บนรถตัวใหญ่ ดูให้ลงรถเลยเนาะทุกท่านนะ เอามา ตัวนี้ราคาคงพอสมควร มันแปลกนะทุกท่านนะ ถ้าท่านใดติดตามช่องผมบ่อยๆจะเห็นเลยว่าวัวเล็กวัว แม่โคงวัวอะไรในพื้นที่ไม่ขึ้นแต่วัวหนุ่มนี่ไปแรงเลยวัวหนุ่มแบบนี้ลองถามดูนะฮะนี่จะต้อง หมื่นแก่ๆเลยแบบนี้เท่าไหร่พี่แบบนี้ เห็นไหมฮะ18,000เลยเห็นไหมแบบนี้ วัวหนุ่มมันขยับแรงมาตั้งแต่ หลังออกพรรษาแล้วครับแล้วมันหาทางลงไม่เจอแล้วตอนนี้เอาลองโทรหาพี่บอลนะครับ4 ตัว 4,000 7,500 7,500 และ 18,000 บาทครับ เอาละนี่งัวพี่แทนบ้านมอน ตำบลบรนครนะครับ นี่1.15 เมตร ว้าวแต้มตาด้วยนะแต่งหน้าทาตาสีดำมันด้วยตัวนี้ <laughs> งัวไทยพื้นเมืองของแท้สูง1.15 เมตรเนี่ยพี่แทนเปิดนะครับ แต่พี่เขาบอกผมว่า มีใน น่าจะเหมือนกันนะเนาะดูทรงนะ 9,500 บาท แต่ <coughs> เรื่องทองไม่ทองนี่ ต้องมาดูเองตัดสินใจเองนะครับบางทีก็ ผิดถูกกันทุกคนนะครับเรื่องนี้นะครับ เอา 9,500 บาทพี่แทนบ้านมอนราคาให้ต่อครับ พ่อผัด บ้านดอนมูลอำเภอท่างผามา2 คู่แม่ลูก ว้าว คือแม่มันใหญ่ทุกท่าน แม่น่าจะได้ถึง1.4 เมตรแม่เนี้ย แล้วลูกตัวเมียนี่ด้วยลูกนั่นเหลางามคันนี้ลูกตัวเมียนี่คู่นี้ อ๋อพ่อผัดจะเปิดเท่าไหร่นะคู่นี้พอสมควรละพ่อแม่เป็นแม่เฟรมใหญ่ พ่อผัดคู่น้ำตาลเท่าไหร่พ่อ
เจ้าอยู่พอ
<laughs> คู่ดำเท่าไหร่คู่ดำ
คู่ดำที่7
คู่ดำ 17,000 คู่นี้ <laughs> พ่อเขาไม่เปิดราคาบอกว่าถ้าสนใจก็ต้องโทรมาถามเอง ไม่แน่ใจอาจจะมีคนจองแล้วมั้งครับพ่อนี่ยืนยิ้มอยู่นี่ไม่บอกราคาพวกเราก็อาจจะมีคนจองแล้ว คู่นี้ถ้าสนใจลองมาโทรมาถามพ่อเขานะครับแต่ว่าคู่ดำเนี่ย 17,000 บาทอ้าวลูกตัวเมียนะครับลูกนะอย่างจำมั่นท้ายเนี่ยดู แม่นี่ธรรมดาธรรมดานะแม่เป็นไทยธรรมดาลูกเป็นลูกผสมนี่เลยตัวเมียด้วย เห็นไหมเนี่ยการปรับปรุงพันธุ์เนาะ 17,000 บาทคู่นั้นน่ะคู่นี้ลองโทรถามราคากับท่านเองนะครับเอาพ่อผัดบ้านนอนมูลอำเภอท่างผาครับผม ว้าวเล่แบบ ดู <laughs> เล่ตัวนี้ 14,000 เนี่ย 14,000 ครับ เล่ตัวนี้นะเมตร 25ขึ้นด้วยแม่สาววัยใกล้ผสมแล้ว อ่ะเนี่ย 14,000 ทุกท่านวัวลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผาท่านมา2ตัวนอกจากแม่เล่สาวแล้วก็เป็นแม่ใหญ่ตัวที่ติดกันเนี่ย อันเนี้ย 17,500 ตัวนี้สูงถึงเมตร 35แต่ผอมอยู่ เนี่ยเมตร 35ป้อมๆนะตัวแม่ใหญ่นะป้อมๆไม่ยาวนะแต่สูง 17,500 ส่วนตัวนี้ 14,000 ลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผาครับ วันนี้พี่ห้อยตู่ CJ Farm มีทั้งวัวทั้งควายมาขายครับ ก็ท่านเป็นพ่อค้าเนาะพ่อค้าในห้อยซื้อมาขายไปแบบนี้ 17,500 บาท 17,500 บาท ตัวนี้น่าจะป่องนะดูทรงแล้วอะนะดูทรงดู เครื่องดูนมแล้ว ถ้าท้องก็ท้องแรกด้วยนะครับ เนี่ย เมตร 25เป็นควายเฟรมเล็กที่รูปร่างดีนะเป็นควายเฟรมเล็กที่รูปร่างดี 17,500 บาทอ๋อทุกท่าน พี่ห้อยตู่ยังมีอีกเพียบเลยนะครับไม่รู้จะนำเสนอตัวไหนดีเอาเป็น 14,500 14,500 สูงเมตร 20อ่ะแม่ ถ้าท้องก็ท้องแรกตัวนี้ ถ้าผู้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ 25,000 25,000 ตัวนี้มันยาวสวมสูงประมาณเมตร 3 25,000โอ้ยถ้าท่านได้หาเก็บวัวสเปคนี้วันนี้ในตลาดนะเพียบ 25,000 นะครับเอา แล้ว 22,500 ผู้หนุ่มไทย ท่านใดหาหนุ่มไทยแล้วได้สีนะครับ เนี่ย 22,500 เขาคู่กันดีด้วยวัวหนุ่มไทย2ตัว ถ้าแยกก็ตัว 12,000 ครึ่งถ้ายกเป็นคู่ก็ ลดให้พอสมควร 22,500 ตัวเนี่ยหาสเปคแบบนี้ในตลาดวันนี้นะเพียบเลยอ่ะนี่พี่ตู่บอกราคาผมอยู่ กำกับราคาผมอยู่ข้างเนี่ยไม่ผิดแน่นอนนะครับลองโทรหาท่านดูครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ท่านใดจะหาวัวไปทำด่วนๆไปหาเนี่ย พ่ออุ้ยท้วนบ้านฝ่ายมูลอำเภอท่างผามีตั้งแต่ 7,500 ก็มี นะครับเดี๋ยวนี้นี่เดินทางไปคอกวัวอุ้ยท้วนนี่เดินทางสะดวกเพราะว่าเขา เทลาดยางแล้วก็ปากซอยก็ปรับให้กว้างขึ้นเข้าสะดวกเลยเดี๋ยวนี้ แบบนี้ 13,000 ผู้หนุ่มอายุดีๆสูงประมาณเมตร 15เมตร 20นะ 13,000 เอา นี่อุ้ยท้วนนะแล้วยังมีไซเลี้ยงวัวอุ้ยท้วนอีกเยอะแยะไปหมดครับ มีนี่ 7,500 คือตัวนี้ แม่ตัวนี้นี่เป็นวัวลูกผสมนะครับออกหน้าไทยหน่อยแล้วก็ หมื่นพัน12,000นี่เยอะแยะไปหมดเลยนี่ตัวสุดท้ายไปดูตัวสุดท้ายนี่รอสุดหมื่นพัน เนี่ยดูหมื่นพัน วัวสีตัวนั้นหมื่น โอ้ตัวนี้ได้ทั้งสีได้ทั้งหุ่นนะสูงเมตร 10หมื่นพัน เอา พวกนี้ก็งัววิทวนเหมือนกันคู่28,000อุ้ยทวนเนี่ยท่านจะเล่นวัว สีนะครับเล่นวัวสีแล้วก็ วัวลูกผสมบามันล้วนๆเลย อ่ะทุกท่าน คู่นี้28,000นะครับ เนี่ย คู่นี้28,000เนี่ยเอา โทรหาอุ้ยทวนดูครับ ขายดีสุดในตลาดต้องเป็นลุงรันเพิ่งมาถึงอ่ะวันนี้มีควายมาขายด้วยลุงรันมีควายมา4ตัว ลุงรันตัวละเท่าไหร่ราคาขาย
4,500
14,500 บาท ผู้หนุ่ม แม่นาง เนี่ย ตัวอุ้ยไม่ใช่4ตัวแล้วทุกท่าน3ตัวนี้มันตัวละ14,500นะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูในคอกของลุงรันมีอีกเป็น6-7ตัวเลยอะ เนี่ยตัวละ14,500ความสูง อยู่ประมาณเมตร 20เมตร 25นะครับ ตัวกลางอาจจะได้ถึงเมตร 3เนาะเอาเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ เดินยาวเลย เดินยาวดูนี่ ควายลุงรันทั้งหมดในคอกเนี่ย ควายลุงรันทั้งหมดฮะ แม่เซตนี้มันใหญ่กว่าเซตนั้นนะ โอ้โหลุงรันสเปร์สายเนื้อไว้รับเทศกาลเพียบเลยอ่ะ เนี่ยเฉพาะควายตรงนี้ก็8ตรงนั้นอีก3ก็11นะฝั่งโน้นวัวอีก10กว่าตัว เอา วันนี้ได้ทันได้ถ่ายแล้วฮะปกติลุงรันจะไม่ทันได้ถ่าย <laughs> เพราะว่าเขียงจะมาเหมาซื้อไปก่อน เอาละท่านใดสนใจวัวตัวไหนก็ไปหาลุงรันได้นะครับท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ เดี๋ยวจะลองถามพี่เอกนะครับพี่เอกกับพี่ต้อมนี่รุ่นเดียวกันพี่เอก คู่ละ ครับ 27,000ราคาร้อง ควาย
ต่อรองได้เยอะ
พี่เอกบอกว่า ถ้าเอาเป็นคู่ราคาต่อได้เยอะความสูงอยู่ประมาณเมตร 20 เซนนะครับ27,000 27,000ตัวโน้นของท่านไหมนะ เท่าไหร่ข้างนั้นนะ
28 ครึ่ง
ตัวโน้นนะครับที่ดิ้นอยู่นั่น28,000นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับนี่27,000นี่ คู่นี้ราคาถ้าต่อไปเลี้ยงได้อยู่ที่ต่อนะมันงามนะ ดูวงเขา ดูวงเขาทุกอย่างนี่อ้าว27,000ผู้หนุ่ม2ตัว ส่วนตัวโน้น28,000ก็28,000แบบนี้นะครับเอาละทุกท่าน เนี่ย โทรหาพี่เอกนะครับท่านอยู่บ้านดูตำบลแพแก้วอำเภอเชียงกลางครับ เสี่ยโอ๊ต เสี่ยโอ๊ตนี่ท่านทำธุรกิจ พวกเครื่องจักรกลหนัก รถเกี่ยวรถนวดรถบรรทุก6 ล้อ10 ล้อ ชอบมาหาควายไป ตกปุ้น หาควายไปทำเนื้อขายตกปุ้นให้เพื่อนๆบ้านเนี้ย โอ๊ตได้กี่ตัว ได้ตัวเดียวเจ้าอีกเหรอ หาดูก่อนหาดูก่อน ก็ดีครับเดี๋ยวนี้วัวควายราคามันไม่ได้แรงถ้าจับกลุ่มกันมาทำเนื้อยัดตู้เย็นไว้ก็ได้ดีกว่าเราไปซื้อตลาดแต่ว่า ก็ อยู่ที่ว่าเราจะหาเพื่อนได้ พอกับจำนวนควายหรือวัวที่เราหาหรือเปล่านะครับอ่ะนี่น้องโอ๊ตเสียใหญ่บ้านซ่านนะครับ วันนี้พี่ตู่มาเยอะ พี่ห้อยตู่นี่เป็นพระเอกของช่องพี่ต้อมนี่แหละนะเพราะว่า วัวท่านเยอะ
20,000 นิดๆสองคู่
คู่ละนะ 4 ตัว 20,000เท่าไหร่พี่
20,000 นิด
ถ้าเล่อย่างนี้เท่าไหร่
ๆไม่10,000
10,000 คู่โน้นเท่าไหร่คู่หลัง
คู่นั้น 17,500
ว้าว คู่นั้นน่ะน่าฟังทุกท่านเพราะว่าลูกเขาสวยเห็นไหมฮะ ลูกเป็นลูกผสมนะครับแม่เป็นไทยใหญ่ลูกเป็นลูกผสมแม่เขาเป็นไทยใหญ่เฟรมกลาง เป็นไทยกลางสูงประมาณ1.25 เมตรแต่ลูกอย่างแจ่ม17,500อันนั้นน่าสนเพราะลูกตัวเมีย เห็นไหมลูกเขาหน้าตาอย่างงามถ่ายได้ไกลนิดหนึ่ง เล่แบบนี้ ที่พี่ตู่บอกผมเราว่าบอกพวกเราว่าคู่นี้สองคู่นี้ 20,000หน่อยๆ
20,000เท่าไหร่มาคุยเอา
20,000หน่อยๆผมเตาให้สัก 22,500สองคู่แม่ลูก4 ตัวนะครับ นี่ ดูสิ เป็นวัวไทยแต่ลูกเป็นลูกผสมนะครับลูกเป็นลูกผสมนะ แม่เป็นไทย เนี่ยสองแม่บวกสองลูก ลูกตัวเมียหนึ่ง ลูกตัวเมียทั้งคู่ด้วยเนี่ย 22,000เอาอยู่ที่ราคาต่อ นั่นแหละพี่ตู่ท่านนั้นนะแม่ผมชอบคู่นั้นแฮะ ชอบคู่นู้นนะ17,500ลูกมันสวยสีมันได้ ยังไงก็ลองโทรหาท่านดูนะครับไปต่อที่คอกอยู่ ใกล้ๆกับ ที่ทำการของอบต.สถานอำเภอปัวนะครับคอกวัวพี่ตู่ฮะ ลุงเพชรมีทั้งควายลุงเพชรนี่ควายอุทัยใช่ไหม ควายพิษโลก อ๋อดูทรงควายผมนึกว่าเป็นทรงควายอุทัย ลุงเพชรก็ ไปวันนี้มีขายอยู่8 ตัว เดี๋ยวผมจะลองถามควายดอน ดอนน้อยเท่าไหร่นะพ่อดอนน้อยนี่
ขายไปแล้ว5,000
ควายดอนนี่นะขายไป 5,000แม่สาวน้อยตัวนั้นนะครับเอ๊ะหน้าตาน่ารักนะ
ผู้ตั้งสาว
แม่สาว ขายไป 5,000ถ้าผู้หนุ่มนี่ขายไปยัง
อันนี้ไม่ได้ขายเจ้า
เท่าไหร่แบบนี้
อันนี้จะเอา12,000
12,000 12,000ผู้ดอน นี่ 12,000 ก็เดี๋ยวจะลองถามตัวถูกๆของลุงเพชรสักตัว ลุงเพชรถ้าแม่สาวอย่างนี้เท่าไหร่แม่ดำนี่ขายเลย
แม่เล็กก็หมื่นล่องไป12,000
12,000เหมือนกัน ลุงเพชรมา7-8 ตัวทุกท่าน ลุงเพชรปีใหม่นี่ราคามันจะขึ้นไหม
ขึ้นอยู่โหราคานี่ขึ้นอยู่แน่นอน
ราคาขึ้นใช่ไหมปีใหม่อีกอาทิตย์เดียวนี่นะ ลุงเพชรนี่อยู่ในวงการควายมา20 ปีแล้วก็ลองดูท่านบอกว่าปีใหม่นี้ขึ้นแน่นะครับควายนะเอาทุกท่านตัวเล็กนะขายไป 5,000 อีก2 ตัวตัวนี้ 12,000 ตัวนี้ 12,000 ข้างหลังก็ ควายลุงเพชรทั้งหมดนะครับ
นั่น13,000กว่า
ทั้งหมดทั้งหลังลุงเพชรบอกว่า33,000 กว่าอุ้ยควายมันทำไมขยับแรงจังเลย
1,500นั่นหมื่น
อุ้ยแบบนี้ 13,000 เลยอ่ะ ว้าว ทุกท่าน มันขยับรับปีใหม่แน่เลยลุงเพชรนะครับอยู่บ้านโคดอนทองอำเภอท่างผานะครับ เอาเก้าอี้มานั่งขายควายด้วยนะในห้อยคู่นี้ ในห้อยจากกาดบัญชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น พี่สกลฟาร์มในห้อยขายควายน้อย พี่สกล แบบนั้นขายยัง เท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ 4,200 มีกี่ตัวขายไปกี่ตัวพวกนี้ทั้งหมดนะ โอ้ยพระเจ้าเว้ย เปิด 4,500 ได้ขายจริงตัว 4,200 ขายหมดแล้วนะครับแบบนี้ เนี่ยอันนี้แม่สาว นั่นผู้หนุ่มน้อย โอ้ยตัว 4,000 กว่าบาทเอานี่ผู้ซื้อมั้งนี่เห็นไหมมาจูงไปพอดีเนี่ย เอาทุกท่านแต่ว่าพี่สกลยังมีควายพอรอจะขายปีใหม่อีกเยอะนะครับนี่ลูกค้าก็เข้ามา นี่ ในห้อยท่านบอกแล้วตัว 13,000 เลือกเอาได้เลย ตัวนี้แบบนี้เท่าไหร่พี่สกลในตัวนั้น 7,500 บาท ราคาควายขยับหน่อยทุกท่านในช่วงปีใหม่เนี่ยราคาควายขยับนะครับเห็นเลย เอา 7,500 แต่ตัวนี้ฟังได้นะพวกโน้น 13,000 นี่ เลือกเอาได้เลยว่างั้นพี่สกลอยู่ โอ้ยไปแล้วครับเปิด 4,500 ขายจริง 4,200 นะเขาจูงไปแล้วฮะ <laughs> แม่เลี้ยงไอตัวเล็กสุดนี่ขายไปเท่าไหร่ตัวน้อยสุดเนี่ย
ขายต่อไปอีก ขาย3,000
อ๋อ 3,000 ตัวน้อยสุดนี่ขาย 3,000 แต่ว่าผู้ซื้อเขาขายต่อไปแล้วตัวนี้ 3,000 โอ้เอ็นดูเขาแท้ละ เอาพี่สกลยังมีควายพร้อมขายช่วงปีใหม่อีกเพียบนะครับสี่แยกบ้านบางทองอำเภอเชียงกลางนะครับ ตอนนี้ประมาณ 7:30 นะครับ 7:30 เนี่ยฮะวัวก็ยังเข้าตลาดกันเรื่อยๆครับ วัวที่ตลาดป่าหัดควายที่ตลาดป่าหัดจะไปพลิกๆกันที่ประมาณ 8:30 เปิดทุกวันอังคารทุกท่านวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านมีธุระที่จะต้อง เนี่ย ทำกันได้ขายซื้อกันได้ขายกันเสร็จก็ต้องมาทำใบซื้อขายที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ตลาดก็รอทำใบซื้อขายให้ตัวละ40 บาทนะครับ ที่นี่ไม่ได้เก็บค่าเข้าตลาดก็ นี่พ่อยงมากี่ตัว ขายกี่ตัวแล้ว
ยังไม่ขายเลย
มา5 ตัวยังไม่ได้ขายเลยผมยังไม่ได้ถ่ายวัวพ่อยงเลย วันนี้ก็แม่เสียดายเนาะ วัวควายกำลังเข้าตลาดพอดีต้องรีบ เดินทางนะขออภัยทุกท่านท่านใดที่สนใจวัวตัวไหนเซตไหนก็ ฝากคอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวช่วงเย็นๆอ่ะผมจะมาตอบให้นะครับ นี่วัวของพี่เกียง วัวของพี่เกียงก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ วัวไซส์หนุ่มๆหมื่นกว่านะพวกนี้นะครับพี่เกียงก็ ไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้นายฮ้อยจากทางภาคกลางจะขึ้นมาซื้อวัวที่กาดหนองเต่าไหมนะครับเป็น ไม่แน่ใจว่าเดินทางได้ไหมสัปดาห์นี้นี่วัวพี่เกียงแล้วก็วัวพี่หนูบ้าน อะไรฮะโน้นนะครับ อยู่เวียงสาเนาะหมู่บ้านแรกของจังหวัดน่านนะบ้านพี่หนูนะ <laughs> นี่วัวท่านทั้งหมดอะ ฝั่งนี้ก็วัวพี่เกียงครับ วัวพี่เกียงทั้งหมดเลย เนี่ย เนาะทุกท่าน ก่อนจะลาทุกท่านนี่พี่หนู ที่บ้านยังมีวัวไซส์ ถูกสุดเท่าไหร่ที่บ้านมี อ๋อมันเป็นวัวเลี้ยงเตรียมขุนเหรอ วัวไซส์เล็กๆ 7-8 พันมีไหม มีแต่5,000 กว่า โอ้เข้ามาดูฮะทุกท่านนะเข้ามาเรื่อยๆฮะ ทุกท่านบ้าน อะไรนะบ้านพี่ บ้านวังมินบ้านฟังมิน อยู่อำเภอเวียงสานะครับไปหาพี่หนูได้โอ้โหวัวกำลังเข้าเลย แม่นี่ของอาจารย์ลุง ของอาจารย์ลุงโลดมาอุ้ยน่าถ่ายน่านำเสนอมากนี่ วัวไซส์เล็กกระป๊อกกระแป๊กเอาละทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆวันนี้แม่ นะ นี่ฮะ ท่านใดสนใจวัว ก็ฝากคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมให้เบอร์ในช่วงเย็นนี่อาจารย์ลุงโลดมาหลายตัวเลยเนี่ยวัวกำลังเข้าตลาดขอบคุณทุกท่านจริงๆสำหรับการติดตามเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องวันนี้สวัสดีครับ